ครับก็ พูดถึงสนามสมุทรปราการสเตเดียมนะครับ วันนี้ก็ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะคืบหน้าไปไปเยอะนะครับแต่ว่าในวันที่ ยี่สิบ เนี่ยเราจะ เปิดบ้านนัดแรกนะครับเราทำการแข่งขันพบกับธนบุรี เอฟ ซี ก็แต่ในสภาพรวมวันนี้ก็คือเราก็มีที่นั่งนะครับก็พร้อมติดตั้งคาดว่าคงจะเสร็จทันนะครับก็ คิดว่าพอนะครับกับแฟนคลับที่จะเข้ามาชมในวันนั้น หลังจากวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านไปเราก็จะมีเวลาปรับปรุงเวลาต่อเติมสนามอีก ยี่สิบ วัน เพื่อจะกลับมาใช้อีกอีกครั้งหนึ่งนะครับที่สนามแห่งนี้นะครับเนื่องจากว่าวันนี้เราไปใช้สนามของสพลชลบุรี นะครับทำให้ค่าใช้จ่าย ในการเดินทางค่าใช้จ่ายในการเช่าสนามค่าใช้จ่ายหลายๆอย่างนะครับ แมตช์หนึ่งก็ ห้าหกหมื่น บาทนะครับก็มานั่งคิดดูว่าโอ้โหทีมเราตังก็น้อยนะครับก็ต้องช่วยกันนะประหยัดและพยายามจะเร่งให้ใช้สนามของเรานะครับก็อย่างหนึ่งแฟนคลับที่ เดินทางไปดูเราอย่างชลบุรีก็จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย นะครับก็หวังว่าวันที่ ยี่สิบ แฟนบอลคงจะเต็มสนามนะครับ ครับก็สภาพทีมของเราหลังจากที่ชนะ ห้าศูนย์ หกศูนย์ มาแล้วก็เสมอมาอีกสามแมตช์แล้วเพิ่งจะกลับมาชนะลุยสายอีก สามศูนย์ แต่ว่าในช่วงที่สามแมตช์ที่เสมอฟอร์มสะดุดเนี่ยเนื่องจากว่านักเตะตัวหลักของเราหลายๆตัวนะครับมีการบาดเจ็บบ้างไป ราชการบ้างก็คือติดทหารนะครับทำให้ ทีมที่กำลังมาดีก็มีปัญหานิดหน่อยนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังมีปัญหาเรื่องของผู้รักษาประตูนะครับคงจะเล่นไม่ได้ตลอดฤดูกาลนะครับเนื่องจากนิ้วหักประสบอุบัติเหตุนะครับนักเตะตัวหลักอย่างมิดฟิลด์จอมคลาสสิก เวลาลอสุกของเราก็ติดภารกิจก็คือบวชเป็นพระนะฮะสึกออกมาก็คงอีกหลายเดือนกว่าจะปรับร่างกายเข้าให้ได้เรายังมีอากิล่านะมิดฟิลด์นะครับตัวสำคัญของทีมก็บาดเจ็บยังไม่ทราบว่าจะได้ลงเล่นตลอด เลกแรกเนี่ยจะลงได้หรือเปล่าก็ทำให้ทีมค่อนข้างมีปัญหานิดนึงในเรื่องของ การวิ่งการไล่การเก็บนะครับในส่วนฟุตบอลครับ ครับจริงๆแล้วการปรับเปลี่ยนนักเตะเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่สิ่งหนึ่งที่หลายๆทีมต้องทำแต่ว่าการ เรามีนักเตะในเลกแรกนะฮะซึ่งอยู่กันมานานก็เล่นกัน สองสาม เดือนเนี่ยผมว่าน่าจะมีความสำคัญดีกว่าถ้าเรานักเตะใหม่เข้ามาร่วมทีมนะครับโอเคละวันนี้ระบบของทีมมันก็ต้องมานั่งปรับนั่งจูนกันกว่าจะเข้ากันขากันได้ผมว่าคงคงใช้ระยะเวลาก็จะดูดูว่าในแมตช์เลกแรกเนี่ยเราเก็บได้กี่แต้มและจบที่อันดับเท่าไหร่นะครับถึงจะมีการ จะปรับทีมหรือไม่ไม่ไม่ยังไงก็ต้องดูในในช่วงช่วงปลายเลกครับ